ากเลยนะ
ใช่มันดูมีอะไรมันไม่ใช่แบบว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มันไม่กลวงเลยอะ ตัวละครเธอแบบ
ๆคือมันแบบ
เลยอะ
มันมีอะไรอ่ะเออ ยิ่งแบบ
เราชอบความ
ยิ่งตอนนี้แบบ เจอลูกเจออะไรกันแล้วด้วย
อืม
ยิ่งแบบเข้มข้นมาก
ใช่ใช่ดูแล้วก็โอ้โหบางทีแต่ก็ ดูแล้วก็อืมแต่ละเบรกคือแบบโอ้โหมันจะ มันจะตายไหมเนี่ย
มันอะ อันอะแบบ
เออ
ฉันคือบัวบูชาเอง แล้วก็จบปึ้ง
<laughs> นี่แล้วมีคนไอ้ทักว่าอะไรนะเหมือนกับ เล่นโอ้เดี๋ยวนะตอนตอนเดี๋ยวขอกรองคำพูดก่อนเพราะว่าคำพูดที่
<laughs>
คำคำพูดที่เขาพูดกับฉันมาเนี่ยมันดูมันมันดู dark หน่อยอ่า
เออเออ
ถ้า ที่ที่ที่ดูที่ดู clean เนี่ยนะเออบอมบอมธนินเล่นแล้วดู
อืม
เออดูเป็นคนได้มากเลยเออ คือฉันก็สงสัยว่าอ๋อหมายถึงว่าการแสดงของฉันเนี่ยมากหรือว่าการแสดงของ
เออ
ตัวละครมันดูแบบว่าเลวร้ายมาก ดู
อืม
ก้มเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแอบด่าหรือเปล่าแต่ก็ขอบพระคุณมากๆคน อืม
แต่ดีอ่ะทุกตัวละครคือดีมาก
หลายคนอยาก
แล้วก็
จบเลยนะ
อะไรนะ
มีคนแอบมาถามฉันว่าเออเฮ้ยสุดท้ายอ่ะ ตอนจบจะเป็นยังไง เออเธออยาก
ใช่มีแต่คนถามบอกว่าฉันจะตายหรือเปล่าฉันบอกว่าไม่ฉันก็ยังอยู่
เออ เออเออเฮ้ยไม่ได้เราเราไม่บอกฉันก็บอกว่าคือตอนจบตุรกี dark มากเลยนะคือเหมือนกับแบบตายเยอะของตุของตุรกีอ่ะของแต่ของ แต่ของเราฉันก็บอกว่าเออเรามีความเปลี่ยนแปลงนะ
ฉันก็บอกไปแค่ว่าเออ พระเอกกับนางเอกอะไม่ตายหรอก แต่ว่า พอพระเอกรู้ความจริงแล้วว่าฉันคือบัวบูชาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อแค่นั้นเอง
ไม่แน่ไม่
แค่นั้นเอง
เออ
แค่นั้นเองพูดเยอะไม่ได้
แต่ว่าตอนจบดีนะฉันชอบตอนจบที่ที่ออกมาแบบนี้นะฉันรู้สึกแบบเออมัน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  มันก็เฮ้ยฝนจะ
ฉันบอกแล้วมันอบอุ่นมันอบอุ่นมันอบอุ่น สุดท้ายแล้วมันอบอุ่น
อืม แต่ประเทศไทยอุ่นมาก ร้อน
ร้อน นี่ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย
เออใช่ใช่วันนี้ อี พี ที่สิบสอง
เยใช่แล้ว อี พี ที่สิบสองแล้ว อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสิบสามสิบสี่แหละฉันว่าน่าจะมีแค่สิบสามสิบสี่
อืม
สิบสี่ตอนแค่นั้น
เหรอเดี๋ยวอีกสักสิบ่
ใช
ไปห้อยอีกสักวันจันทร์ได้ไหม เธอบอกพี่แอลสิว่าพี่แอลเดี๋ยวห้อยห้อยแบบเผื่อแบบโอ้
บอกพี่แอลเอาอันอื่นมาตัดเพิ่มเพิ่มอีกได้ไหม
อีก เออ ได้ได้ไหมได้ไหม
ยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ เพราะว่าตอนถ่ายอ่ะ คือมันยาวนานมาก แล้วก็แบบ เออ พอพอมัน on air เนาะมันก็แบบอยากให้มันอยู่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกตอนถ่ายมันมันมีอะไรเยอะมาก
มีคนถามว่า เออมีคนถามว่า love scene กับพี่บอยเป็นยังไงบ้างเขินไหม
ป๊าด ก็ <laughs>
ถามอะไร
love scene กับพี่บอยถามว่าเขินไหมเอาจริงๆไม่ได้เขินนะ เพราะว่ารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจีน่าไม่ได้จูบปลายฝนเป็นคนจูบอ่า
อืม
ก็คือไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้เอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งว่าแบบ ฉันกำลังจะโดนจูบแต่คิดเป็นตัวละครว่าโอเค ตอนนี้ความรักพัฒนาการความรักต่างๆเนี่ย มันไปยังไงแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยคิดแบบนั้นมากกว่า
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
<laughs>
พอจะจูบพี่บอยแล้วแบบ อืมอ่ะอืมไม่ได้ อืมอืมจูบแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เอาจริงๆ ถ้าถ้าถ้าดูถ้าดูอ่ะ จะรู้เลยว่าแบบ มันไม่ใช่การจูบแบบ <laughs> ปากติดปากแบบอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นการจูบที่แบบ
อืมอืมอืม
เออ คนรักเขาจูบกันอ่ะ ซึ่งมันออกมาดีมาก จริง
ใช่ใช่ใช่มันแบบ
ๆ มันดูจริงมากอ่ะ
ดีจริง
อืม
ๆแต่ love scene ในเรื่องนี้นี่คือแบบน้อยอ่ะ <laughs> น้อยมากเลยนะฉากแบบที่
เอาจริงๆมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ love scene ที่แบบดุเดือดหรือไม่ใช่ love scene ที่แบบฝืดๆนะ มันเป็น love scene แบบ มันเป็น love scene ที่ละมุนอะแล้วก็ไม่ได้ดูรุนแรงจนเกินไป
อืม อืม อืม
อยู่ในความพอดีพอดี
อืมเออแล้วอย่างนี้เธอได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตบ้างไหมเนี่ย
โอ้ไม่กล้าออกไปไหนเลยเอาจริงๆ พอรู้ว่าโควิดกลับมาปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็คือเก็บทุกอย่างแล้วก็ไม่ไปไหน กลายเป็นคนรักบ้านไปแล้วหนึ่ง เขาบอกพี่บอมมีมีหนวดอีอีน่ารักไปอีกแบบ
อืม
<laughs> เอามันก็
ผู้หญิงปวดเนาะ
เขาก็เรียกว่ามันเป็นช่วงพักหน้า ก็ดีแล้ว เขาบอกให้รีวิวกันเองหน่อย
ฮะ
ให้รีวิวกันเอง เออกับฉันรีวิวกันเอง
รีวิวกันนี่
รีวิวตัวเอง เธอรีวิวตัวฉัน ฉันรีวิวตัวเธออะไรเงี้ย
หมายถึงยังไงอ่ะจีน่าเหรอจีน่าก็อยู่ในกองปัญญาอ่อนดีงเงี้ยงเงี้ยงเงี้ย อะไรก็ไม่รู้ น่ารักดีน่ารักดีน่ารักดีเออจีน่า จริงๆเธอเก่งมากเลยนะฉันอ่านเอ่อบทเนี่ยตัวละครเธอฉันมองว่าแบบมัน มันเล่นยากเหมือนกันนะ
ใช่เล่นยาก
ที่แบบเป็นเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างแล้วก็ มามาจะแก้ไขทุกอย่างแล้วเวลาสิบเอ็ดปีเนี่ยแม่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะ คำว่าสิบเอ็ดปีเนี่ยโอ้โห มันมันเยอะ
ครึ่งชีวิต
ใช่เออ ฉันตอนที่ ละครเรื่องนี้ก็พยายามแบบ นึกว่าเออค้างคามาถึงสิบเอ็ดปีอ่ะ <laughs> ในชีวิตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบ
อืม อืม
เออมันก็เลยยากเหมือนกันก็ต้องแบบไปไปเวิร์กช็อปไปแบบถามพี่แอลอะว่าเออจะเข้าซีน
อืม
แอลครับเนี่ยผมทำค้างมาสิบเอ็ดปีเนี่ยพอแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่แอลพยายามอธิบายให้ทุกจุด ให้เราฟัง
อืม
แค่อย่างนี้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 
อืม
เออก็แต่แรกๆเราก็ผ่านอะไรที่ หนักมาเหมือนกันนะในเรื่องเนี้ยทุกคนจะ
ใช่
เออจริงๆเราก็ให้สัมภาษณ์ไปกับหา กับรายการนะว่า เราก็โดนเรียกว่าติวเข้มแล้วกันเนาะ
ใช่
เออก็จะโดนเยอะเธอโดนเยอะฉันโดนเยอะที่บอยโดนเยอะคือโอ้โห
ใช่ ก็คือเท่าเท่ากันหมด
อืมแต่ว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยฉันรู้สึกว่า มันพลิก character มันทำให้เห็นเลยว่าศักยภาพของของของเธอของฉันของทุกทุกทุกคน
อืม
มันมันมันดีมากๆเลยเออฉันก็รู้สึกแบบฉันดีใจแทนเธอนะที่ออกมาแล้วเฮ้ย ฉันรู้สึกถ้าฉันเป็นเธอฉันฉันเห็นฉันหายเหนื่อยออกมาแบบเนี้ย
ใช่ หายเหนื่อยมากจริงๆ
เออ
พอพอพอลองย้อนกลับไปวันที่ถ่ายอ่ะ คือคือจำ
อืม
feel ตัวเองได้เลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จีน่าแบบ เงียบนิ่งข้าวก็ไม่ค่อยกิน คือแบบ
อืม
เหมือนมันกดดันตัวเองแล้วแบบ เวลาเข้าซีนจะมีอาการแบบมือสั่นบ้าง อะไรเงี้ย คือมันแบบเกร็งไปหมดอะไรเงี้ยพอเราแต่พอเราเริ่มแบบ เข้าไปคุยกับพี่แอล มีพี่ซันเข้ามาช่วย
เออ
ใช่ไหมพี่ซันพี่ซันคือผู้ช่วยพี่แอลที่ที่ที่อยู่หน้าเซตอะไรเงี้ย
อืม
คือ มีพี่ซันเข้ามาช่วยเนี่ยอันเนี้ยคือเหมือนเป็นเหมือนเขาเป็นตัวกลางก็คือไปรับสารมาจากพี่แอลแล้วก็มาบอกจีน่า
อืม
ก็คือเขาจะรู้ว่าแบบ เออ แบบไหนที่จีน่าฟังแล้วจีน่าจะไม่รู้สึก บั่นทอนตัวเองเข้าใจไหม
อืม
คือพี่แอลเขาจะเป็นคนพูดแบบตรงคือเป็นคนคิดแล้วพูดเลยพูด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 
น่ารัก นะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ดีนะฉันก็เคยเห็นแบบว่าเออก่อนเข้าซีนบางทีเธอต้องแบบ เออบางการบางทีพี่แอลส่งพลังหรือพี่ซันส่งพลังให้เธออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่
มันมันมันดีเหมือนกันจริงๆอะฉากที่เราเข้าแต่ละฉากก็ ก็ก็เป็นฉากที่โอ้โห มี energy ที่ ประหลาดประหลาดทั้งนั้นประหลาดประหลาด่
ใช
แต่ว่า จะต้องแบบฟาดฟันจะต้องแบบกดดันเธอจะต้อง pressure ต้องแบบเอาชนะ
ใช่
โอ้โห
ยิ่งแบบไอซีนที่แบบ จำได้เลยซีนนั้นที่เอ่อที่โกดังมั้งแล้วคุณเนี่ยจับจับพี่ชายเราอะ
อือฮึ อือฮึ
ขึ้น เขาเรียกรถอะไรอะรถที่มันดึงขึ้นไปอะ
โอเคแล้วก็ที่ตนจับไว้อะเออ
เออนั่นแหละ
มัดแขนไว้ข้างบน
คือมันแบบ ก่อนเข้าซีนจำได้เลยว่าเราต้องแบบ ผลักกันอะแบบผลักกันแรงๆผลักเอามือผลัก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 ให้มันแบบ
อือฮึ
ให้มันมีแบบ ให้มันมีพลังให้มันมีแบบ
มันจะเกิด ที่ไหน
เออแบบแล้วมองหน้ากันอยู่นั่นแหละจนกว่าเขาจะบอก action อะ
อืม
มองหน้าแบบเกลียดกันแบบอืมกูเกลียดมึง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 
เออ เออแต่พอ แต่พอนะภาคที่สามออกมาแล้วเนี่ยพลังที่ออกมามันมันมันแรงมากเลยนะเธอรู้ป่ะ
ใช่มันออก
ที่เธอเล่นพลังส่งมาที่ฉันยืนรับแล้วโอ้โหแบบ พอมันมองปุ๊บมันรับมันมัน insight มัน มันแรงจริงมันดีมากเลยอ่ะ
แล้วยิ่งแบบไอซีนที่แบบคุณจะตบเราอะ
อืม
อันนั้นคือแบบโอ้โหแล้วที่เราสู้คุณที่แบบเออตบดีตบดีอันนั้นคือแบบ ที่สุด บอกเลยว่าที่สุด คือต้องขอบคุณแก้วมากๆเลยอะจริงๆคือ แรกๆโอเคอาจจะยังไม่เข้าใจในการทำงานว่า feel เพียวประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าใจการทำงาน แล้วก็
อืม
เข้าใจกับตัวละครอะกลายเป็นว่า เราตั้งตารอนะว่าแบบ เมื่อไหร่ละครจะ on หน้าพอละคร on มันจะเป็นยังไงพอเปิดมาซีนแรกเราแบบ โคตรแบบโคตรดีใจที่มันแบบเฮ้ย
อืม
จีน่าเปลี่ยนไปจีน่า จีน่าเปลี่ยนไปแบบจีน่าเปลี่ยนไปเลยอะจากเรื่องแบบเรื่องเรื่องก่อนๆอะ
ใช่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 มันพลิกไปเลยเป็นคนหนึ่งเลย
เพราะ เพราะอย่างที่บอกเรื่องเรื่องก่อนๆอะเราจะเป็นแบบสายแบบ
มากดีมาก
เขาบอกให้รีวิวกันเองหน่อย
<laughs> ฮะ
ให้รีวิวกันเอง เออกับฉันรีวิวกันเอง
รีวิวกันเนี่ย
รีวิวตัวเองเธอรีวิวตัวฉันฉันรีวิวตัวเธออะไรเงี้ย
หมายถึงยังไงอ่ะจีน่าเหรอ จีน่าก็อยู่ในกองปัญญาอ่อนดีงงงงงงอะไรก็ไม่รู้ น่ารักดีน่ารักดีน่ารักดีเออจีน่า จริงๆเธอเก่งมากเลยนะฉันอ่านเอ่อบทเนี่ยตัวละครเธอฉันมองว่าแบบมัน มันเล่นยากเหมือนกันนะ
ใช่เล่นยาก
ที่แบบ เป็นเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างแล้วก็ มามาจะแก้ไขทุกอย่างแล้วเวลาสิบเอ็ดปีเนี่ยแม่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะ คำว่าสิบเอ็ดปีเนี่ยโอ้โห มันมันเยอะ
ครึ่งชีวิต
ใช่เออ ฉันตอนที่ ละครเรื่องนี้ก็พยายามแบบ นึกว่าเออค้างคามาถึงสิบเอ็ดปีอ่ะ <laughs> ในชีวิตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบ
อืม อืม
เออมันก็เลยยากเหมือนกันก็ต้องแบบไปไปเวิร์กช็อปไปแบบถามพี่แอลอะว่าเออจะเข้าซีน
อืม
แอลครับเนี่ยผมทำค้างมาสิบเอ็ดปีเนี่ยพอแบบอย่างนี้อย่างนี้พี่แอลพยายามอธิบายให้ทุกจุด ให้เราฟัง
อืม
แค่อย่างนี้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 
อืม
เออก็แต่แรกๆเราก็ผ่านอะไรที่ หนักมาเหมือนกันนะในเรื่องเนี้ยทุกคนจะ
ใช่
เออจริงๆเราก็ให้สัมภาษณ์ไปกับหา กับรายการนะว่า เราก็โดนเรียกว่าติวเข้มแล้วกันเนาะ
ใช่
เออก็จะโดนเยอะเธอโดนเยอะฉันโดนเยอะที่บอยโดนเยอะคือโอ้โห
ใช่ ก็คือเท่าเท่ากันหมด
อืมแต่ว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยฉันรู้สึกว่า มันพลิก character มันทำให้เห็นเลยว่าศักยภาพของของของเธอของฉันของทุกทุกทุกคนนี่
อืม
มันมันมันดีมากๆเลยเออฉันก็รู้สึกแบบฉันดีใจแทนเธอนะที่ออกมาแล้วเฮ้ย ฉันรู้สึกถ้าฉันเป็นเธอฉันฉันเห็นฉันหายเหนื่อยออกมาแบบเนี้ย
ใช่ หายเหนื่อยมากจริงๆ
เออ
พอพอพอลองย้อนกลับไปวันที่ถ่ายอ่ะ คือคือจำ
อืม
feel ตัวเองได้เลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จีน่าแบบ เงียบนิ่งข้าวก็ไม่ค่อยกิน คือแบบ
อืม
เหมือนมันกดดันตัวเองแล้วแบบ เวลาเข้าซีนจะมีอาการแบบมือสั่นบ้าง อะไรเงี้ย คือมันแบบเกร็งไปหมดอะไรเงี้ยพอเราแต่พอเราเริ่มแบบ เข้าไปคุยกับพี่แอล มีพี่ซันเข้ามาช่วย
เออ
ใช่ไหมพี่ซันพี่ซันคือผู้ช่วยพี่แอลที่ที่ที่อยู่หน้าเซตอะไรเงี้ย
อืม
คือ มีพี่ซันเข้ามาช่วยเนี่ยอันเนี้ยคือเหมือนเป็นเหมือนเขาเป็นตัวกลางก็คือไปรับสารมาจากพี่แอลแล้วก็มาบอกจีน่า
อืม
ก็คือเขาจะรู้ว่าแบบ เออ แบบไหนที่จีน่าฟังแล้วจีน่าจะไม่รู้สึก บั่นทอนตัวเองเข้าใจไหม
อืม
คือพี่แอลเขาจะเป็นคนพูดแบบตรงคือเป็นคนคิดแล้วพูดเลยพูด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 
น่ารัก นะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ดีนะฉันก็เคยเห็นแบบว่าเออก่อนเข้าซีนบางทีเธอต้องแบบ เออบางการบางทีพี่แอลส่งพลังหรือพี่ซันส่งพลังให้เธออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่
มันมันมันดีเหมือนกันจริงๆอะฉากที่เราเข้าแต่ละฉากก็ ก็ก็เป็นฉากที่โอ้โห มี energy ที่ ประหลาดประหลาดทั้งนั้นประหลาดประหลาด่
ใช
แต่ว่า จะต้องแบบฟาดฟันจะต้องแบบกดดันเธอจะต้อง pressure ต้องแบบเอาชนะ
ใช่
โอ้โห
ยิ่งแบบไอซีนที่แบบ จำได้เลยซีนนั้นที่เอ่อที่โกดังมั้งแล้วคุณเนี่ยจับจับพี่ชายเราอะ
อือฮึ อือฮึ
ขึ้น เขาเรียกรถอะไรอะรถที่มันดึงขึ้นไปอะ
โอเคแล้วก็ที่ตนจับไว้อะเออ
เออนั่นแหละ
มัดแขนไว้ข้างบน
คือมันแบบ ก่อนเข้าซีนจำได้เลยว่าเราต้องแบบ ผลักกันอะแบบผลักกันแรงๆผลักเอามือผลัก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 ให้มันแบบ
อือฮึ
ให้มันมีแบบ ให้มันมีพลังให้มันมีแบบ
มันจะเกิด ที่ไหน
เออแบบแล้วมองหน้ากันอยู่นั่นแหละจนกว่าเขาจะบอก action อะ
อืม
มองหน้าแบบเกลียดกันแบบอืมกูเกลียดมึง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 
เออ เออแต่พอ แต่พอนะภาคที่สามออกมาแล้วเนี่ยพลังที่ออกมามันมันมันแรงมากเลยนะเธอรู้ป่ะ
อายมันออก
ที่เธอเล่นพลังส่งมาที่ฉันยืนรับแล้วโอ้โหแบบ พอมันมองปุ๊บมันรับมันมัน insight มัน มันแรงจริงมันดีมากเลยอ่ะ
แล้วยิ่งแบบไอซีนที่แบบคุณจะตบเราอะ
อืม
อันนั้นคือแบบโอ้โหแล้วที่เราสู้คุณที่แบบเออตบดีตบดีอันนั้นคือแบบ ที่สุด บอกเลยว่าที่สุด คือต้องขอบคุณเปียวมากๆเลยอะจริงๆคือ แรกๆโอเคอาจจะยังไม่เข้าใจในการทำงานว่า feel เพียวประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าใจการทำงาน แล้วก็
อืม
เข้าใจกับตัวละครอะกลายเป็นว่า เราตั้งตารอนะว่าแบบ เมื่อไหร่ละครจะ on นะพอละคร on มันจะเป็นยังไงพอเปิดมาซีนแรกเราแบบ โคตรแบบโคตรดีใจที่มันแบบเฮ้ย
อืม
จีน่าเปลี่ยนไปจีน่า จีน่าเปลี่ยนไปแบบจีน่าเปลี่ยนไปเลยอะจากเรื่องแบบเรื่องเรื่องก่อนๆอะ
ใช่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 มันพลิกไปเลยเป็นอีกคนหนึ่งเลย
เพราะ เพราะอย่างที่บอกเรื่องเรื่องก่อนๆอะเราจะเป็นแบบสายแบบ
อ่ะดีมาก เอทีเอฟเธอจะซื้อของอะไรฉันฮะ
จีน่าดูพี่บอมมาแบบแทบทุกเรื่องแล้วก็แบบ เออแต่ละเรื่องมันก็โอเค character มันก็อาจจะมีแบบต่างกันมาก
อืม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือต่างจากทุกเรื่องจริงๆแบบต่างแบบ
เออ
โคตรต่างอ่ะ คือเหมือนพี่บอมได้
ใช่
ได้หยิบอะไรที่ไม่กล้าเอาออกมาใช้ หยิบออกมาใช้
เอ้ย
จริง เข้าใจปะแบบ กล้าหยิบออกมาเล่นอ่ะ
เออ ประหลาดไหมห้องนอนผู้ชายอะไรมีตุ๊กตาแม่งวางในหมดเลย
เออจำได้เลยจำได้เลยถ่ายถ่ายซีนบ้านพระเอกอยู่ๆก็มีกล่องพัสดุมาส่งตุ๊กตาเต็ม
อืม
ฉันงงมาก ฉันก็ไม่อยากอวดของฉันหรอกนะ ว่าห้องฉันก็มีตุ๊กตา
ไหนไหนไหน
ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอ่ะแค่ตรงทีวีก็มีละ
ไหนไหนไหน เฮ้ย บัตรละเยีย อะไรอ่ะอุ้ยไม่โทนสีเขียวหมดเลยไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
กรีนแมน น
เหรอ เธอชอบมันเพราะอะไรอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เราเราเราชอบดู Toy Story แต่ว่า ไอตัวละครอื่นมันก็แบบ มันก็เด่นอะแต่ว่าไอตัวกรีนแมนอะมันออกมาแล้วมันก็แบบเดินงองงแงงแงงมาสามตัวไม่มีอะไรแล้วก็ดูแบบประหลาดน่ารักน่ารักดีชอบก็เลยเก็บมาเรื่อยๆเต็มห้องหมด
อืม ภาคแรก เออ
เยอะแยะไปหมด
เออเออ เออ
แต่พวกแต่พวกแบบตุ๊กตาอะไรเงี้ยแม่จะเอาไปเก็บไว้ห้องอื่นเพราะว่าเป็นภูมิแพ้
เออ อืม
ก็เลยอยู่กับโมเดลไปก่อน
มีคนบอกว่าชอบมิ้นท์ตอนด่าบอมฮะปัจจุบันก็ยังด่าผมอยู่ครับคุณชลิดานะฮะ
<laughs> พี่มิ้นกับพี่บอมดูสนิทกันมากเลย
<laughs>
พี่บอมชอบไปบ้านพี่มิ้นเหรอ
โอ้ยแต่ปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปเลยเพราะว่าวุ่นแบบ วุ่นเรื่องละครเรื่องอะไรมากฉันถ่ายละครตอนที่ถ่ายเรื่องนั้นน่ะ ถ่ายละครอยู่มีช่วงหนึ่งถ่ายสามเรื่องอ่ะ
อืม
หัวสลวนมากมันต้องทำกันบ้านเยอะอะ
โหถ่ายสามเรื่องหนักนะเอาจริงๆขนาดจีน่าถ่ายสองเรื่องแค่แบบ แรกๆยังแบบจะอ้วกอ่ะ
เออ
แบบจะอ้วก
แล้วเรื่องไอ้เรื่องนี้จะทำกันบ้านเยอะไหมต่อต่อวัน
เรื่องเรื่องไหนเรื่องไหน
ในเรื่องบาปเนี่ยสมมุติจะ เอ่อแต่ละแต่ละวันเนี่ยทำกันบ้านเยอะไหม
เยอะ ก็คืออ่ะอย่างแรกเราต้องทำการบ้านของตัวเองไปแล้วหนึ่งแล้วก็ต้องทำการบ้านส่งพีแอลแล้วสอง ก็คือ เราต้องอ่านบทใช่ไหมพออ่านบททำความเข้าใจกับตัวละครเสร็จปุ๊บต้องเขียนว่าอ่าความเป็นมา ก่อนที่จะมาถึงซีนนี้เป็นยังไงแล้วก่อนหน้า ก่อนหน้าซีนนี้เป็นยังไงและหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือเขียนให้ตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วก็ค่อยเรียบเรียงทุกอย่างแล้วก็ส่งให้พี่แอล แต่ไม่ใช่แค่ แค่ซีนสองซีนก็คือถ้าวันนั้นถ่ายแบบสิบซีนยี่สิบซีน ก็ต้องเขียน ทุกซีนส่งพี่แอล
อืม ฉันยังมีอยู่เลยไอ้ที่เธอที่ที่เธอต้องทำฉันก็มีเหมือนกันเขียนแบบเป็นเต็มแบบทั้งหน้ากระดาษเยอะมากเป็นเกี่ยวกับ
ใช่และวันไหนที่แบบ ถ่ายเลิกดึกเลิกสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วกลับกว่าจะถึงบ้านใช่ไหมห้าทุ่ม เที่ยงคืน ก็ยังต้องมานั่งทำการบ้านส่ง คือทำการบ้านหนักมากกับเรื่องนี้
อ๋อ
ยังไม่จบ
เลยเยอะไหม
นี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าคิวแล้วก็น่าจะแบบครึ่งครึ่งอะ แต่เนี้ยมันติดโควิดไงถ้ามันไม่ติดโควิดก็คือได้ถ่ายแล้วเอาจริง
เออเรื่องเราก็เจอโควิดนะ
แต่หวังว่าต้นต้นเดือนหน้าก็คงจะได้ถ่ายแหละ คิดว่านะ
อืมอืมอืมโอ้ยงี้ก็เท่ากับว่าเรื่องที่เธอเล่นเนี่ย dark แล้วก็หนักมากเลยนะ
ใช่ก็พอเขาเริ่มถ่าย เริ่มถ่ายพิศวาสฆาตเกมเนี่ย มันดันไป เริ่มตอนที่เรื่องบาปอะยังถ่ายไม่จบ ก็กลายเป็นว่าเจ็ดวันเนี่ยฉันจะต้องเจอแต่แบบ
อืม
อย่างเงี้ย
ความ dark ความ dark เฮ้ยเธอต้องละลายมันดีๆนะไม่งั้นมันจะ
ฉันก็เลยจะตุยเย่เลย
มัน เออเธอต้องแบบว่าผ่อนคลายต้องทำอะไรที่แบบ happy เออ
ใช่ ก็คือแบบกลับมาบ้านนี่คือแบบนั่งร้องไห้ตลอดเลยแบบ
โอ้
ทำไมมันเครียดแบบนี้
โอ้ โอ้
อะไรเงี้ย
นะ
<laughs> แต่พอมันผ่าน
แต่
แต่พอมันผ่านเรื่องบาปอยุติธรรมไปแล้วก็โอเค ก็ผ่อนคลายขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องนั้น ได้มากขึ้น
อืม
เพราะเพราะนี่ก็เป็น
อืมเอ๊ะ
นี่ก็เป็นแบบครั้งแรกที่รับละครสองเรื่องพร้อมกัน มันก็ ยังแบบบางทีก็แอบมีติดตัวละครปลายฝนไปเรื่องนู้น ติดเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นอะไรเงี้ย ก็แบบ เออเอออยู่ช่วงแรก
อันนี้เธอจะไลฟ์จนละครมาเลยไหมหรือไง
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว ต้องล่ำลาทุกคนแล้ว
เออเออเล่นเล่น
ฝน ฝนตกด้วย
ไหม
อะไรนะ
เล่นเกมบ้างไหม
ไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลยโอ้โห
ใช่เป็นคนไม่ชอบเล่นเกม เนี่ยนอนนอนฟังเพลง
เหรอ
อะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย นั่งอยู่อย่างเงี้ย นั่งอยู่ในห้องเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มองฟ้ามองฝนมองอากาศไป
เฮ้ย เออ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 อ่ะ จ้ะจ้ะโอเคเธอเดี๋ยวไว้คืน
โอเค เราลากันไปแค่นี้นะครับทุกคน วันนี้อย่าลืมดูบาปอยุติธรรมนะคะ ตอนสองทุ่มครึ่งนะฮะ
ละครใสๆครับ
เจอกัน
<laughs>
บ๊ายบายครับ